สวัสดีครับ คนที่พูดภาษาตระกูลภาษาขร้าไท หรือรู้จักกันในนาม Tai–Kadai และไดอิก เป็นตระกูลภาษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาคพื้นทวีปจีนตอนใต้ และอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ คนพูดภาษาตระกูลนี้มีมากมาย ในอดีต ก่อนจะเปลี่ยนชื่อจากประเทศสยามเป็นประเทศไทย มีการสำรวจว่าคนที่พูดภาษาตระกูลนี้ ทั้งในและนอกประเทศ รวมกันประมาณ 200 ล้านคน ที่อยากจะพูดให้ฟังในวันนี้คือ คนไทในสิบสองจุไท อยู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนาม ที่เรียกว่า Tay Bac ในปัจจุบันนี้ เมื่อฝรั่งเศสเข้ามาปกครองในคริสต์ศักราช 1948 ฝรั่งเศสได้จัดตั้งสหพันธ์ไตขึ้น และเพิ่มอีก 4 เมืองเป็น 16 เจ้าไต 4 เมืองที่เพิ่มขึ้นคือ เมืองควาย เมืองจันทน์ เมืองน้ำมา เมืองมุน และสร้างธงของสหพันธ์ขึ้นมาด้วย ดินแดนสิบสองจุไท อยู่ในหุบเขาระหว่างสามประเทศ คือ จีน ลาว เวียดนาม ไม่ว่าประเทศไหนทำศึกสงครามกัน ก็จะต้องผ่านเข้ามาในที่แห่งนี้เสมอ ชาวล้านนาเรียกดินแดนนี้ว่า 12 เจ้าไท คือมีเมืองใหญ่ๆ อยู่ 12 เมือง มีเจ้าเมืองปกครองทั้ง 12 เมือง เจ้าเมืองเก็บภาษีพลเมืองที่อยู่ใกล้จีน ก็ส่งส่วยให้จีน เก็บภาษีพลเมืองที่ทำมาหากินใกล้แดนเวียดนาม ก็ส่งให้เวียดนาม เก็บภาษีพลเมืองที่ทำงานใกล้หลวงพระบาง ก็ส่งให้ลาว จึงเรียกว่าเป็นดินแดนสามฝ่ายฟ้า ส่งให้แต่ละฝ่ายก็ไม่เท่ากัน ฝ่ายลาวปีละ 25 บาท และม้าหนึ่งตัว ราคา 30 บาท รวม 55 บาท ฝ่ายจีนปีละ 250 บาท ฝ่ายเวียดนามปีละ 125 บาท ชาวไทยกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่าไต มีทั้ง Tai Dำ ไทขาวหรือไทด่อน ออกเสียงว่าไตหล่อน และไทแดง จำนวนของชาวไตทั้งหมด ไทดำมีมากที่สุด นอกนั้นก็มีชาวเขา ม้ง ข่า เย้า อยู่ด้วย แต่มีจำนวนน้อยกว่าคนไต ชื่อแคว้นสิบสองจุไท คำว่าจุหรือจู หรือเจาะ ภาษา Tai Dำ แปลว่าแขวง หรือจังหวัด ถ้าจู ภาษายวนจะแปลว่าหัวหน้า เมืองที่ Tai Dำอาศัยอยู่มี 8 เมือง ได้แก่ เมืองแถง เมืองควาย เมืองดุง เมืองม่วย เมืองลา เมืองมัว เมืองหวัด เมืองซาง เมืองที่ชาวไทขาวอาศัยอยู่มี 4 เมือง คือเมืองไล เมืองเจียน เมืองมน เมืองบาง รวม 12 เมือง จึงเรียกว่า 12 ผู้ไท หรือ 12 เจ้าไท หรือ 12 จุไท หลายคนเมื่อดูรูปไทขาว ไทดำ ไทแดง อาจจะแยกไม่ออก ผมจะนำรูปการแต่งกายของทั้งสามไทมาให้ดูก่อน ไทขาวอยู่ใกล้จีน วัฒนธรรมใกล้ไปทางจีน ไทขาวจะไม่เกล้าผม ภาพนี้ที่นำมาให้ดูคือไทขาว ส่วนไทดำจะเกล้าผมเมื่อแต่งงาน ในการแสดง สาวที่ยังไม่แต่งงานจะนำมวยผมปลอมมาเสริมเพื่อการแสดงเท่านั้น เมื่อแสดงจบก็จะถอดมวยผมออก ส่วนไทแดงจะอพยพมาอยู่ที่เมืองลาว แถวหัวพัน จึงมักจะสวมผ้าถุงคล้ายกับไทพวน การแต่งกายจะเน้นสีแดง ทั้งไทขาว ไทดำ ไทแดง จะใช้กระดุมเสื้อรูปผีเสื้อเหมือนกันทั้งหมด ไม่มีรูปแบบอื่น เหตุที่ใช้กระดุมรูปผีเสื้อมีเรื่องเล่าว่า หนุ่มสาวรักกัน แต่ฝ่ายชายเสียชีวิตไปก่อน ก่อนหน้านั้นบอกสาวคนรักว่า ถ้าตายไปแล้ว จะเกิดเป็นผีเสื้อ จะได้มาอยู่ใกล้ๆ การแต่งกายของไทในแถบนี้ กระดุมเสื้อของสาวไทขาว ไทดำ ไทแดง จึงใช้กระดุมรูปผีเสื้อ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท้ายนี้จะให้ฟังเพลง อิงหล่าเอย แต่เนื่องจากเพลงนี้มีสองท่อน สั้นเกินไป จึงเอาเพลงแซไตมาแทรกด้วย ผมจะเขียนอักษร Tai Dam ให้ดูว่าตอนไหนเป็นเพลงอะไร วันนี้นำเรื่องไทขาว ไทดำ ไทแดง มาเล่าให้ฟัง จะเล่าเรื่องอื่นๆ ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Ơi, sao nọng ơi, khắp núi rừng Tây Bắc sáng ngời, mùa xuân đến ngàn hoa hé cười. Inh là ơi, sao nọng ơi, inh là ơi, sao nọng ơi, khắp núi rừng Tây Bắc sáng ngời, mùa xuân đến ngàn hoa hé cười. Inh là ơi, sao nọng ơi.
Là ơi, sao nọng ơi, khắp núi rừng Tây Bắc sáng ngời, mùa xuân đến ngàn hoa hé cười. Là ơi, sao nọng ơi, là ơi, sao nọng ơi, khắp núi rừng Tây Bắc sáng ngời, mùa xuân đến ngàn hoa hé cười. Là ơi, sao nọng ơi. Là ơi, sao nọng ơi, khắp núi rừng Tây Bắc sáng ngời, mùa xuân đến ngàn hoa hé cười. Là ơi, sao nọng ơi, là ơi, sao nọng ơi, khắp núi rừng Tây Bắc sáng ngời, mùa xuân đến ngàn hoa hé cười. Là ơi, sao nọng ơi. Là ơi, sao nọng ơi, khắp núi rừng Tây Bắc sáng ngời, mùa xuân đến ngàn hoa.